ครับกราบสวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับช่องเครื่องรางของขลังจากธรรมชาติอีกเช่นเคยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมนะครับช่องเครื่องรางของขลังจากธรรมชาตินะครับ อ่ามื้อนี้นะครับสิพามาชมนะครับ ไม้ไผ่สองนางจิ๋ว ไผ่สองนางจิ๋วนะครับ เป็นแนวใดนะครับ เดี๋ยวผมสิพามาชมเลยนะครับบ่แม่นอันสองนางที่ว่าแตกออกเป็นงามสองงามในนี้เด้อครับบ่แม่นนะครับ อันนี้มันสิเป็นจูมเดียวขึ้นมานะครับ เขาเอิ้นว่าไผ่สองนางจิ๋วนะครับ อันนี้ผมสิขอขยายให้เบิ่งชัดๆนะครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ เขาเอิ้นว่าไม้ไผ่สองนางจิ๋วนะครับ ความงามนะครับก็งามแท้เด้อครับพี่น้องอ่าไผ่สองนางจิ๋วนะครับ นี่ครับ มันสิเป็นปุ๊บเป็นโงนในนี่แหละครับ ไม้ไผ่นี่มันสิเป็นตายื่นออกมาแล้วก็สิจูมเดียวอยู่ในนี้นะครับ มันก็สิติดเดียวเลยครับนะ อันนี้ก็หาล้อหาไม้ไผ่นี่แหละครับก็ได้มาได้มาโอ้หลาย ได้มาหลาย อันนี้ผมก็เลือกคัดเอาอันนี้นะครับ ผมก็เลือกผมก็คัดเอา อันงามมันบ่งามนะครับ ผมได้มาเนี่ยผมไม่ได้เอาไปแบ่งขายเลยครับ ผมเก็บไว้ผู้เดียวผมนะครับ อันไม้ไผ่อันนี้นะครับ เขาสรรพคุณนะครับ ผม ผมก็บ่ทราบคือกันนะครับ ผมก็เห็นแต่เขาลงเพจลงหยังกันเนาะครับ ผมก็ไปหาผมก็ได้มานะครับก็นี่แหละครับไผ่ไผ่สองนางจิ๋วเนาะ ความงามนะครับก็งามเลยเด้ครับก็งามงามอยู่ครับ นี่ครับ เป็นไผ่สองนางจิ๋วนะครับ มันสิติดกันเลยนะครับ เป็นจุ่มๆขึ้นนะครับ ด้านทางเขมรนะครับ เขานิยมเล่นกันนะครับ แบบนี้เนาะ ผมผมผมก็เดาเองนะครับว่าน่าสิสรรพคุณเขาน่าสิทางด้านเมตตามหานิยมนะครับ การค้าขายนี่แหละนะครับ เป็นไม้ไผ่ไม้ไผ่ตันเนี่ยครับพี่น้องเอ้ยตัดมานี่ยอดมันเนี่ยเบ้อครับไผ่ตันนะครับ เป็นไผ่ตันเบิดสุกอเลยนะครับ ที่ผมไปตัดอันนี้มาเนาะนะครับอ่าก็ขอขอบคุณนะครับผู้อันที่ติดตามนะครับช่องเครื่องรางของขลังจากธรรมชาตินะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากครับ